ก็เราเกิดมาจากโลกนะมาจากโลกียะดังนั้นโลกียะก็จะดึงกลับไปหาที่เดิมของเขา แต่เมื่อพระพุทธเจ้าได้พบทางว่าเราสามารถออกจากโลกียะได้ไปสู่โลกุตระ ในการที่จะออกกำลังดึงดูดของโลกียะไปสู่โลกุตระเนี่ย มันก็เหมือนความพยายามของนักวิทยาศาสตร์ที่จะสร้างล็อกเก็ตที่จะพุ่งทะยานหนีการดึงดูดของ โลกใบนี้ไปสู่โลกดวงใหม่ ซึ่งมันจะต้อง สร้าง พลังเชื้อเพลิงอย่างสูงมากทีเดียวที่จะทะยานออกไปให้พ้นจากการดึงดูดของโลกใบนี้ แต่ถ้าหากว่าความ หนาแน่นของ เชื้อเพลิงของยานอวกาศที่แบ่งเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนท่อนนี้อาจจะได้หมื่นกิโล จากที่นี่ไปถึงดวงจันทร์กี่หมื่นกิโลนะใครจำได้บ้าง93 ล้านไมล์ได้ไงเนี่ยใช่ไหมใครจำได้ จากนี้ไปถึงดวงจันทร์ที่เขาทะยานไปนะเดี๋ยวนี้ไปถึงอังคาร ดาวอังคารดาวพฤหัสได้ใช่ไหม พอหลุดจากอำนาจดึงดูดของโลกปั๊บมันก็ไปสู่สุญญากาศใช่ไหม ทีนี้เสร็จแล้วก็มันจะล่องลอยสุญญากาศพักหนึ่งแล้วก็แสวงหา ดาวดวงไหนที่จะไปก็ทะยานพุ่งไปหาดาวดวงนั้น ก็เหมือนว่าเราเจริญสติไปจน พ้นอำนาจของดึงดูดของราคะโทสะโมหะเนี่ยมันจะไปสู่สุญญากาศคือสู่จิตว่างก่อนที่จะไป ได้สติสัมยาเพื่อที่จะไปเลือกเอาภาวะไหน ดวงดาวที่ใกล้ที่สุดสมมติโสดาบันคือพระจันทร์อย่างนี้นะสกิทาคามีอังคาร อนาคามีก็พฤหัส แล้วก็ อรหันต์ก็ไปสู่ นิพพานพุ่งเข้าสู่พระอาทิตย์เลยสลาย เอามาก็นึกอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นการทะยานออกจากแรงดึงดูดของโลกไปสู่ดาวดวงใหม่เนี่ยมันก็จะต้องมีพลัง แต่ว่าคงจะไม่ใช้เชื้อเพลิงสูงขนาดล็อกเก็ตนะแต่ที่เรายกมืออย่างนี้คือการสั่งสมเชื้อเพลิงนั่นเองนะ เขาเรียกว่าพลังแห่งความเพียร เชื้อเพลิงตัวนี้ก็เชื้อเพลิงแห่งท่อนที่หนึ่งคืออะไร สติ ท่อนที่สอง สัมปชัญญะท่อนที่สามสมาธิท่อนที่สี่ ปัญญาท่อนที่ห้า วิปัสสนาญาณ ท่อนที่หก ก็วิชาท่อนที่เจ็ดวิมุตติอย่างเงี้ยมันมีเจ็ดท่อน ท่อนที่หนึ่งพอเชื้อเพลิงท่อนนี้หมดไปก็ติดใส่เชื้อเพลิงท่อนที่สองที่สามที่สี่จนท่อนที่เจ็ดพอที่เจ็ดก็พุ่งทะยานสู่นั่น ตอนนี้โยมจวบถึงได้ท่อนที่เท่าไหร่แล้วเชื้อเพลิง <laughs> สักท่อนที่สองท่อนที่สามไหวไหม เพราะช่อนที่8หมายความว่ามรรค8ท่อนที่1ก็ได้สัมมาทิฏฐิเป็นพระโสดาบันใช่ไหมสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ ขึ้นพอไปท่อนที่2ก็ได้สกิทาคามีสกิทาคามีมรรค ท่อนที่3ก็ สกิทาคามีมรรค ท่อนที่4สกิทาคามีผล ท่อนที่5อนาคามีมรรคท่อนที่6อนาคามีผลท่อนที่7อรหัตตมรรคท่อนที่8อรหัตผลไปถึงมรรค8ทะยานสู่ นิพพานคือ ดวงพระอาทิตย์กลายเป็นแสงสว่างดวงใหญ่ให้กับโลกไปเลยพระอาทิตย์ ก็ ดังนั้นเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งเราไม่คิดบ้างเหรอที่จะออกจากโลกนี้ คิดสักหน่อยก็ดีนะ เราอยู่มาหลายล้านปีเราจะอยู่ไปทำไมอีกเยอะแยะเลยนะ ทำไมจะคิดทะยานออกจากโลกอย่างน้อยไปสู่โสดาบันเนี่ยอาจจะเหลือสัก7ชาติท่านว่านะไปสู่พระโสดาบันเหลือ7ชาติระหว่างโสดาบันสกิทาคามีก็มี3ช่วง7ชาติ3ชาติชาติเดียว พอสกิทาคามีก็ครึ่งชาติเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆอย่างน้อยให้ได้เหลือสัก7ชาติก็ยังดีเนาะมันจะได้ใกล้หน่อย เอามาก็คิดเปรียบเทียบอย่างเงี้ยไอ้โลกกับจิตของเราเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันนะแต่ที่ไอ้การค้นพบรูปธรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่นักวิทยาศาสตร์มาเปิดเผยกับเราเราก็จะมาเทียบโอปนยิโกกับตัวสภาวธรรม เพราะนั้นจึงการที่เราสั่งสมเชื้อเพลิงของความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นการเชื้อเพลิงที่เป็น มีพลังสูงนะ เพราะเชื้อเพลิงที่จะทะยานออกเนี่ยมันจะมีพลัง ก็เป็นออกเทนสูงมากนะถ้าออกเทนต่ำมันบางทีก็ช้า ทีนี้ไอ้ rocket บางดวงก็ไปไม่ถึงของอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่ไปถึงเนี่ย ของ โซเวียตบางทีก็ไประเบิดกลางอากาศ ของจีนไม่รู้ว่ามั่วหรือเปล่าหรือไปถึงเหมือนกันนะไม่รู้ ก็ไปเพราะนั้นเราก็จะต้อง ตั้ง ล็อกฐานของเราคือนาซาของเราเนี่ยให้ได้ ว่าเราจะต้องตั้งฐาน ที่จะผลิตล็อกเก็ตของเราทั้งขบวนทั้งมรรคแปดของเราเนี่ยไปเรื่อยๆ เบื้องต้นเนี่ยให้ได้สัมมาทิฏฐิก็ยังดีแค่เห็นว่าทุกข์ไม่ใช่เราเราไม่ใช่ทุกข์เนี่ยได้ล็อกเก็ตที่หนึ่งเลยนะพ้นท่อนที่หนึ่งนะถ้าเรายังทุกข์ยังเป็นเราอยู่เนี่ยก็ยังไม่ค่อยสู่ วิถีของการ ออกจากพลังโลกเลย เรา เป็นหญิงเราเป็นชายเนี่ยยังไม่ใช่ถ้าเราเป็นรูปเราเป็นนามเนี่ยใกล้จะใช่แล้วนะเราเป็นเพียงรูปและนาม เวลาเขามาด่าเราว่าเรา มาด่ารูปด่านามไม่ถูกฉันเรายิ้มเฉยเลยนะ ถ้าอย่างนี้ก็ได้เยอะแล้วนะ อันนี้ว่าท่อนที่หนึ่งมีโอกาสแล้วอะไรโสดาปฏิมรรคใช่ไหม เขาว่ามา10 ครั้งเราไม่พอใจ7 ครั้ง ยังมีโอกาส อีก3 ครั้งเฉยๆได้ พอปฏิบัติไปเรื่อยๆเขาว่ามา10 ครั้ง เรารู้สึกไม่พอใจแค่3 ครั้งอีก7 ครั้งทำใจได้ใกล้เคียงเข้ามาหน่อย เขาว่าเรามา10 ครั้งเราไม่พอใจแค่ครั้งเดียว อีก9 ครั้งทำใจได้ เขาว่ามา10 ครั้งเราเฉย10 ครั้งอ๋อได้แล้วขั้นที่1โสดาบัน <laughs> ลองดูไหม มานัดกันหน่อยนัดคนไหนที่มีสามีภรรยานะต้องว่าฉันบ่อยๆดูนะบ่นฉันบ่อยๆดูใช่ฉันเนี่ยในใจของจะเป็นยังไงทดสอบซึ่งกันและกัน ก็คงจะดีนะ โดยเฉพาะในครอบครัวที่สามีภรรยามาปฏิบัติธรรมด้วยกัน นัดกันเลยนะท่านยังไม่เข้าท่าเลยเธอด่าเลยนะดูว่าฉันจิตฉันจะเป็นยังไง เขาก็จะ เตรียมเอาตอนเราเผลอๆนะ <laughs> ตอนที่เราได้สติอยู่เขาก็ไม่กล้า สอยเราเท่าไหร่พอเราเผลอสติว่าเขาใส่เลยทีนี้ของแท้ออกมาเลยนะ เราทันไม่ทันกันตรงนั้น เพราะฉะนั้นในชีวิตครอบครัวเนี่ยมาว่าเราปฏิบัติธรรมเรามันจะต้องมีสนามทดสอบโดยเฉพาะในครอบครัวของเรามีคนทดสอบเยอะเลยนะ ดังนั้นเรื่องเหล่านี้มาว่าเราต้องพิจารณา อย่างอาตมาเนี่ยเป็น มาเป็นสภาพอย่างเงี้ยตัวทดสอบเยอะเลยเดี๋ยวโยมคนนั้นว่าอย่างนี้เดี๋ยวพระองค์นั้นว่าอย่างนี้เดี๋ยวมีตัวทดสอบเยอะมันก็เลยได้เขาเรียกแรงอัดนะแรงอัดที่เป็นเชื้อเพลิงสูงอ่ะเพราะไอ้จะพุ่งทะยานมันก็ไวกว่า แต่คนไหนที่อยู่สบายๆอย่างพวกติดสวรรค์ติดพรหมนี่ยากหน่อย พวกนี้แรงอัดต่ำ เชื้อเพลิงต่ำติดสุข แต่คนไหนที่มีทุกข์เยอะๆเนี่ยแรงอัดมันจะสูงเชื้อเพลิงจะแรง เนี่ยเพียงแต่เราแปลงเชื้อเพลิงตัวนี้ให้มีออกเทนสูงเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นรูปธรรมอะไรบางอย่างที่ชัดเจนมากในเมื่อเราเข้าใจทั้งโลกทั้งสองส่วนทั้งรูปธรรมนามธรรม มาเข้าใจอย่างนี้เอ๊ะจะทำไงให้โยมออกจากไอ้ตัวนี้ได้บ้าง ความจริงพลังโลกียะเนี่ยมันอยู่ที่รวมอยู่ที่ไหนอยู่ที่ความพอใจ กับความไม่พอใจใช่ไหมมีสองตัวเราลบแค่สองตัวเนี่ยเรามีโอกาสชนะใช่ไหม นี่ไอ้ความพอใจมาจากอะไร ความพอใจมาจากความสบายกาย กายก็อย่าให้มันสบายเกินไปถ้ากายสบายเกินไปเราก็ไปสร้าง สั่งสมความพอใจเยอะเพราะความพอใจมากเข้ามาเข้ามันก็ทำให้ ตา มีพลังในการจะดึงดูดความพอใจไปเห็นอะไรนิดหน่อยก็ชอบ หูฟังเสียงก็ชอบ หาดนตรีมาฟังหาเพลงมาฟังหาเพื่อนมาคุยอะไรเนี่ยเพื่อจะได้สนอง ความอยากความสบายทางหูของเรา จมูก ก็ต้องไปหา อะไรที่หอมๆเนาะน้ำหอมบางโดยเฉพาะโยมผู้หญิงเนาะน้ำหอมขวดเท่าไหร่เครื่องสำอางขวดเท่าไหร่ร้อยกิโลร้อยกิโลพันซื้อ เข้ามาสนองทาง จมูกทางลิ้นยิ่งใหญ่เลยเมืองไทยเรามีแต่ร้านอาหารรอบบ้านเรา รสไหนอร่อย5 ดาว3 ดาว7 ดาวเนี่ยก็ไปเลือกกิน ลิ้นกาย การเสพสุขทางกายการนอนการเล่นการสนุกสนานการมีลูกมีผัวมีเมียเสพสุขทางกาย แล้วก็ทางใจ การเสพสุขทางอารมณ์นะหาอารมณ์ที่มัน ที่ไหนเขาว่า ทำให้อากาศดีทำให้อาหารดีทำให้อารมณ์ดี ที่ไหนมีบรรยากาศดีก็ไปกันต่างประเทศราคา เครื่องบินกี่หมื่นกี่แสนก็ไปเที่ยวกันใช่ไหมเพื่อให้ได้ บรรยากาศที่ดีมาสนองความพอใจ นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันดึงดูดเราเยอะเหลือเกินนะ เพราะฉะนั้นเราจะตัดตอนมาทำคือมาตัดตอนที่ตัดความพอใจอะไรก็ตามที่ทำให้เราพอใจเนี่ย เราต้อง ตื่นตัวไว้ก่อน เพราะนั้นหมายความว่าถ้าเราเข้าไปเสพมันปั๊บหมายความมันจะต้องพลังนั้นจะสั่งสมในตัวเรา แต่พอเรามันรู้สึกพอใจปั๊บ พอทานอาหารวันนี้อร่อยดีใจเลยเราจะไม่ได้เสพความพอใจ เวลาวันไหนอาหารอร่อยเทน้ำโจ๊กลงไปเลย ละลายรสก่อนที่จะทาน ว่าข้ามาต้องทำอย่างนั้นด้วยนะ <laughs> ไปทานอาหารอะไรอร่อยๆเนี่ยจะไม่ทาน เขาไปทานอาหารที่มันอร่อยเนี่ย เพื่อที่เราจะทดสอบ กำลัง ไอ้ความอยากของเราเนี่ยมันเจือจางลงบ้างไหม แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราเป็นชาวบ้านเป็นไงก็แสวงหาอาหารอร่อยนั่นแหละเพื่อที่มันจะถูกลิ้นถูกใจเรา ซึ่งอะไรเหล่านี้มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเราไม่กล้าทดสอบมันเป็นความเคยชินเป็นอุปทานต่างๆของเราแต่เมื่อเราเข้าสู่สนามการฝึกฝนเนี่ยเราก็ใช้สิ่งเหล่านี้มาทดสอบ แต่แอบทำนะอย่าให้คนอื่นรู้ถ้าคนอื่นรู้เขาจะว่าเราเพี้ยนนะ <laughs> เพราะฉะนั้นอะไรที่เคยทำอ่ะก็เปลี่ยนแปลงมันบ้างอย่าไปทำแต่ร่องเดิมโหมดเดิมเนี่ย ชีวิตไม่เปลี่ยนแปลงแต่คนที่น่าสงสารที่สุดคนขี้โกรธ คนขี้โกรธคนที่โมโหคนติดอารมณ์หงุดหงิดบ่อยๆ พวกนี้ น่าสงสารมาก เพราะอะไรเพราะมันตกนรกง่ายอ่ะ เพราะอะไรเพราะไฟโกรธคือไฟเชื้อไฟนรกใช่ไหมแต่ถ้ามันมีเข้มเข้ายิ่งเข้มเข้าหมายความว่าเราขยายขุมนรกให้กว้างขึ้นกว้างขึ้น ประเภทแตะปั๊บขึ้นปุ๊บนี่หมายความว่าตกนรกทันทีเลยคนนั้น นรกกายไปแล้วนี่ยังไม่น่ากลัวเท่ากับนรกเป็นเนี่ยนะเพราะอะไรนรกเป็นเรารู้มันอยู่สัมผัสมันได้ แต่ข้อดีมันก็คือเราออกมันได้เพียงแต่ฝึกสติฝึกสมาธิบ่อยๆพอตกไปปั๊บกระโดดขึ้นตกไปปั๊บกระโดดขึ้น ถ้าโดดขึ้นไม่ทันก็แช่ไว้หลายวันหลายชั่วโมงหน่อยแต่ถ้าสติแรงก็พอตกไปปั๊บกระโดดขึ้นทันทีเลยมันก็แช่ได้ไม่นาน นะแต่ว่าอามาว่าตกนรกเนี่ย ยังดีกว่า ขึ้นสวรรค์ ขึ้นสวรรค์ขึ้นไปแล้วไม่อยากลงอ่ะ ใช่ไหมแต่ตกนรกมันอยากขึ้นอ่ะ แต่ขึ้นสวรรค์แล้วไม่อยากลง แต่พอที่นี่พอตกสวรรค์เมื่อไหร่มันลงนรกลึกอ่ะยิ่งตกสูงเท่าไหร่ยิ่งตายง่ายเลยยิ่ง ลงจมลึกเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นการไปติดความพอใจเนี่ยออกยากกว่าความไม่พอใจ ความไม่พอใจมันมีสิ่งเตือนเล้าอยู่ใช่ไหมเราก็อยากจะหนีออกแล้วแต่ความมีอะไรไหมที่มีบางคนไหมที่ไปสู่ความภาวะความพอใจแล้วอยากจะออกจากมันเนี่ย ยากมากนะ ถ้าเราไม่ฝึกฝนถ้าเราไม่ได้สติ เพราะนั้นถ้าเราทิ้ง ลดความพอใจไม่พอใจตั้งแต่หยาบกลางละเอียดได้เนี่ยกิเลสตัณหาอุปาทานทั้งปวงเนี่ยกี่หมื่นกี่แสนอย่างก็ตาม มันมาอยู่หัวขั้วตรงนี้เท่านั้นเอง เหมือนโยมหิ้วตะกร้ามันมีสองหูใช่ไหม ในตะกร้ามันจะมีของกี่สิบอย่างถ้าตัดหูตะกร้าสองหูนี่ออก ของพวกนั้นก็หิ้วไม่ขึ้นแล้ว นะเพราะหูตะกร้าคือไอ้หูความพอใจไม่พอใจ เพราะนั้นสติปัฏฐานสี่นี่ว่าให้ตัดอภิชฌาและโทมนัสอภิชฌาคือความพอใจโทมนัสคือความไม่พอใจ ท่านไม่ได้บอกถึงไปตัดโมหะเลยนะ บางทีโมหะนี่เกิดจากความพอใจไม่พอใจนั่นแหละ ถ้าเรามีสติได้โมหะไม่มีเพราะโมหะไม่มีความพอใจไม่พอใจก็ไม่เกิดเอามาตัดแต่ต้นเลยนะ ซึ่งเรื่องนี้มาว่าจะทำเป็น สไลด์ที่ เห็นภาพชัดๆเนี่ยแต่ยังไม่มีมือสไลด์มาช่วยนะโดยเฉพาะคุณหนุ่มคุณสาวที่มาคนนี้ใครเป็นมือสไลด์นี่ช่วยหลวงพ่อหน่อยก็แล้วกัน หลวงพ่อจะเขียนชาร์ตออกมาทำออกมาเวลานี้ก็พอดีตอนนี้เรามีโปรเจคเตอร์แล้วจะเข้าใจง่ายขึ้น ตอนใกล้เสร็จงานบอกโดยก็แล้วกันหลวงพ่อจะเขียนชาร์ตให้ เพื่อจะให้รุ่นต่อๆไปเนี่ยเข้าใจได้เร็วขึ้น เข้าใจได้เร็วก็จะเห็นทุกข์เห็นโทษ อันเกิดจากความพอใจไม่พอใจ แล้วก็ความพอใจทางตาหูจมูกลิ้นเนี่ยไปรวมที่กายเพราะนั้นความพอใจทางกายจึงรุนแรงกว่าทางอื่น ทางหูตาหูจมูกลิ้นเนี่ยถ้าว่าแรงรุนแรงแล้วไม่เท่ากับกาย ไม่เท่ากับกายกายรุนแรงกว่า คนชอบนอนมากกว่าชอบฟังใช่ไหม คนชอบอาหาร มากกว่าชอบนะ คนชอบ มี คู่ ไม่อยากอยู่คนเดียวเนี่ยมากกว่าอย่างอื่นเพื่ออะไรเพื่อจะให้ความพอใจถูกตอบสนองแต่เมื่อความพอใจไม่ถูกตอบสนองปั๊บมันก็ตีกลับ สมมติว่า100 คู่เนี่ยที่ถูกตอบสนองอย่างสมบูรณ์แบบไม่เกิน5 คู่อีก95 คู่นะ ก็คือ <coughs> เรียกว่าไม่เป็นไปตามต้องการทั้งนั้นแหละนะตามที่ศึกษาดูโอ้ ทางเลือกมันแคบมากพุทธเจ้าต้องบอกว่าการบรรพชาการบวชนี่ดีแล เพราะขัดชีวิตเป็นชาวบ้านเป็นฤหัสมันแคบมันลำบากเป็นสร้างทางเส้นเล็กเดินลำบากมีทุกข์มากท่านว่าสู้ไปทางเส้นใหญ่ไม่ได้ นะคือทางเส้นใหญ่ทางซูเปอร์ไฮเวย์เนี่ย ถ้าเอารถไปวิ่งในทางเล็กๆเนี่ยนึกภาพดูชีวิตของคฤหัสถ์ก็แบบนั้นวิ่งทางเล็กๆทางแคบนะทางเดินลำบาก ดังนั้นก็อยากจะให้ศึกษาว่าอย่างน้อยก็เป็นอุปนิสัย ถ้ายังไม่บวชชาตินี้ไม่ได้ก็ไปบวชชาติหน้าก็ยังดีใช่ไหม ไม่แน่อาจจะได้บวชชาตินี้ก็ได้เนาะอย่างโยมจวบมี plan ว่าจะบวชชาตินี้อยู่ 70ยังไหว70ยังไหว แล้วโยมอุบาสิกาก็บวชใจ แต่อยากจะทดสอบดูว่าก็บวชอย่างไม่ชีแพรยุพิน ยุพินแพรทองเมื่อก่อนเป็นนักร้องที่ดังเข้าประเทศไทยเลยเดี๋ยวนี้มาบวชเป็นแม่ชีเฉยเนี่ยนั่งข้างหน้านี่รู้จักไหมเนี่ย หลวงพ่อก็แต่งเพลงเรื่องสติให้แม่ชีร้อง ร้องไปร้องมาคนที่ติดข้าก็ติดอารมณ์เหมือนกันไปอยู่พระแสงเทียน ร้องเพลงเดินจงกรมเพลงสร้างจังหวะอะไรเนี่ยแต่งท่านร้องหมดเลย อันนั้นก็ เนี่ยสูงสุด ก็ลงมาตรงที่นี้ จึงนั้นไม่อยากจะให้พวกเรา สนุกสนานกับความพอใจไม่พอใจจนอายุมากเกินไปถ้าอายุมากเกินไปแล้วนี่สติสัมยามันเสื่อมแล้วมันยิ่งยากเข้าไปอีก เดี๋ยวนี้ไม่ชีก็เหมือนกันสติปัญญาเสื่อมไปเยอะเนาะ บางทีความจำหายไปเยอะเลยใช่ไหมเนี่ย จำอะไรมันก็ได้ ดังนั้นเราก็พยายามนะเพราะนั้นก็ดีใจอย่างท่าน เอฟทั้งบอลเข้ามาได้อายุหนุ่มๆ30 ฝ่านะถ้าท่านอยู่ไปได้ถึงระดับอายุเท่าอาตมาเนี่ยท่านจะเชี่ยวชาญก็อาตมาเยอะเลยใช่ไหมในเรื่องต่างๆแต่ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่านะ วันหลังจะให้ฟัง ท่านสงบโอ้ยิ่งเข้มข้นองค์นี้นะ ยิ่งเข้มข้นเพราะฉะนั้นก็ให้ท่านมาเป็นพี่เลี้ยงแทนแต่วันนี้หลวงตาคนหนึ่งจะมาจากวัดดอยนะเมื่อคืนมาถึงที่นั่น 3-4 ทุ่มไม่มีรถไปรับตอนนี้นอนอยู่ที่หัวลำโพง เดี๋ยวบอกโชเฟอร์เหลืองไปรับมา พระเราสมุกสมบัติจะมาช่วยโยมนี่แหละ เอ้าโทรมาเมื่อคืนเอ้า ไม่มีรถไอ้รถมาก็ไม่ได้ท่านเพราะว่าตอนนี้ประตูเขาปิดแล้ว 3 ทุ่มเขาเข้าไม่ได้แล้วนั่นนอนแถวหัวลำโพงแล้วก็แล้วกัน แล้วก็ค้างอย่างนั้นแหละแต่ตอนเช้านี้โทรไปหาไม่เจอไม่รู้ว่าโทรศัพท์แบตหมดหรือเปล่านะเดี๋ยวหาทางมาเองก็แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นพระนี่เป็นอะไรที่ง่ายๆสบายๆไม่ลำบากนะยังไงก็ได้ เพื่อให้เราได้ฝึกฝนนั่นเองนะ ดังนั้นในช่วงทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนี่ก็ ใครก็ได้ที่มีรถไปส่งท่านขึ้นรถแท็กซี่ข้างนอกนิดหน่อย จะเดินไปจะไกลเนาะ แล้วพวกเราก็จะรถมาอยู่ ตอนนี้จากช่วงนี้ไปเราจะ เดินจงกรมร่วมกันแล้วสักครึ่งชั่วโมงเนาะอ่ะลุกขึ้นยืน แล้วก็เอาสนะออกไว้ข้างๆเก็บ สัมภาระไว้ข้างๆท่านบอลท่านเอฟไปเก็บของก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวกลับมาฉัน แล้วท่านบอลเรียกแท็กซี่